สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ RuneStone ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นเพจที่ให้บูชาเครื่องรางสายขาวของแท้จากทางวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ topic ของเราชื่อว่า
เข้าพรรษานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง
เดี๋ยวขอครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ
อืม
ขอองค์ใดก็ได้ แล้วแต่ว่าเรานึกถึงองค์ใดก็เป็นองค์นั้นเนาะ
ได้ได้ได้
นะคะอ่า เดี๋ยวขอใช้น้ำมันเทพรัญจวนก่อนนะคะ เป็นน้ำมันที่ปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวันโนนะคะ ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร กลิ่นมีความหอมมาก แล้วก็สรรพคุณหรือผลลัพธ์ที่ใช้แตกต่างกันไป
ใช่
นะคะ ที่ได้ยินเด่นๆเลยนะ มักจะเจอแต่สิ่งที่ดีงาม
ถูกต้อง
นะคะ
มี
มี
มี มี มี เอฟ ซี คุณลูกค้าบอกมาว่า คือขอก่อนออกไปทำงาน คือขออะไรก็ได้อะ
ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ
ได้จริง
แล้วก็มีอีก อีก อีกหลายท่านที่มาบอก
ๆใช่
นะว่าเจอแต่สิ่งที่ดีแล้วแบบต้องใช้ทุกวันแล้วอะนะคะ
ถูกต้อง อืม
ใช้ง่ายมาก แล้วก็เมตตามหาเสน่ห์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะคะใครเห็นเขาก็จะมีแต่ความรู้สึกที่ดีกับเราอะ
อืม
เมตตาเราอะ อะไรวันเนี้ย
เมตตาแล้วสิ่งดีอื่นๆจะตามมาเยอะเลยนะ
อืม แล้วกลิ่นหอม หวาน สดชื่น กลิ่นไม่ทำร้ายคนรอบข้างนะคะ
อืม
แล้วก็จะอยู่แบบแป๊บหนึ่งนะคะ แต่ความ
ใช่
แต่ความขลังอะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะคะ
ขลัง ถูกต้อง
มาทำการเลือกกองไพ่กันนะคะ กองไพ่กองที่หนึ่งค่ะ
เหรียญพระศิวะพระแม่ปารวตี สามเค นะคะ เหรียญเก่าปี สี่เก้า อันนี้ สามเค นี่คัดยากนะคะ เพราะว่าเก็บมานาน
จริง จริงกว่าจะคัดได้แต่ละองค์นะคะ คือใช้เวลา ต้องใช้เวลาเลยอะ
ใช
เรียก่ว่าบางทีคือเหนื่อยกันเหนื่อย
ทั้งกองบางทีได้แค่สององค์ เพราะว่าบางทีการเก็บรักษานะ
ใช่ ใช่
มันเก็บมานานมากแต่ปีสี่เก้า
อืม
อะเนาะ กว่าจะได้องค์ที่สมบูรณ์สุดๆ
นะคะถูกต้อง
พยายามเลือกองค์ที่สมบูรณ์สุดๆนะ
อืม ด้านนี้นะคะ จะเป็นองค์พระศิวะนะคะ จะ
ใช่
ดูมี เหรียญ เหรียญนี้สวยมากจริงๆอ่ะ
สวยจริง
เหรียญนี้สวยมาก มีความ มีสีที่ชัด
ใช่
นะคะ มีสีที่ค่อนข้างชัดมากนะ
ต้อง
แล้วดูด้านหลัง โอ้โห สวยงามมาก
เป็นพระแม่ทรงทรงเสือนะคะถืออาวุธนะ
แล้วจะบอกว่า แล้วจะบอกว่าลูกค้าที่มาบูชาไปล้วนบอกกลับมาว่าสวยกว่า
อืม ใน
ใน ในกล้อง
ในกล้องหรือว่าสวยกว่าในรูป
นะคะ ใช่
ใช่
นะ โอเค ส่วนกองไพ่กองที่สองค่ะ
เป็นเหรียญพระนารายณ์พระแม่ลักษมีเหรียญเก่าปี สี่เก้า เช่นกันนะคะ อันนี้อธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยหลวงปู่คีนะ
เหรียญนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะคะ ซึ่งทุกๆเหรียญเนี่ยเราจะทำการคัด
ใช่
มา อย่าง อย่าง อย่างแบบละเอียดอะนะคะ
ถูกต้อง
จับพลังงานเอ่ยความสวยงามเอ่ยนะคะ
ความสวย
แล้วขอให้คุณมั่นใจนะคะว่าทุกเหรียญเนี่ยที่เรานำมาเข้ามาเนี่ยคือของแท้
จากทางวัด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ถูกต้อง
เพราะเราจะนำจาก partner ที่ ที่ ที่แบบเชื่อ เชื่อใจกันจริงๆอะนะคะ
ใช่ ขนาดแบบว่าเชื่อใจจริง
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดนานมากระบุวัดไม่ได้ เราก็ต้องไซส์เซาะไซส์จนแบบจนรู้อะว่าจากวัดไหน
ล ถูกถูกจนกว่าจะรู้นะคะ จะไม่ได้แบบว่ามั่วๆหยิบเข้ามาไม่ใช่นะคะ
ใช่
ส่วนกองไพ่กองที่สามนะคะอุ๊ยสวยมาก
องค์นี้สวยมาก เหรียญพระพิฆเนศนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวมหาพรหม เหรียญเก่าปีสองห้าสี่เจ็ด
อุ๊ย
เนื้อ สามเค
อุ๊ยสวยมากสวยมาก
องค์นี้สวยจริงๆ
สวยมาก องค์นี้สวยมาก เพราะปกติที่ ที่ผ่านๆมานะคะ คือด้วยความที่เป็น สาม เค ซึ่งหายากอยู่แล้ว
อืม ใช
แล้วอ่ ย่างน้อยมันก็ต้องมีตำหนิบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ
ถูกต้อง
ก็จะหาองค์ที่แบบเขาเรียกว่าสวย แทบจะไร้ที่ติแบบเนี้ย
อืม
ยาก
อันนี้
ยาก ถ้าเจอแล้วคือต้อง ต้องรีบ
ใช่
รับเลยอะนะคะ
ลูกศิษย์หลวงปู่หงส์ควรเก็บเลยนะคะ
อุ๊ย มีบางคนนะคะ พอนึก พอพูดถึงหลวงปู่หงส์นี่คือเก็บหมดเลยอะนะคะ
ใช่ จริงๆพอเลี่ยมเสร็จพี่เอิญมองว่าองค์นี้สวยมากจริง
อืม สวยจริง สวยจริง แล้วดูสีสิ อื้อฮื
ๆ สามเค
อ
มีน้อยด้วยนะ เพราะว่ามีตำหนิเยอะ
ชัด ใช
เช่นกั่น
สาม เค เลือกมาได้น้อยจริงๆนะคะ
เป็นอะไรที่มีตำหนิเยอะที่สุดเลย สามเค
จริง อืม นะคะ เลือกยากมาก เลือกเข้ามายากมากจริงๆนะคะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ทำจิตนิ่งๆสบายๆ ดูซิว่าเราชอบเครื่องรางองค์ใด กองไพ่กองนั้นก็จะเป็นของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
องค์พระศิวะพระแม่ปารวตีนะคะ สาม เค เหรียญเก่าปี สี่เก้า หายากนะคะ
อืม
สี สีนี้นะ
สี สาม เค นะคะ
ใช่ แล้วก็ทุกอย่างคือสมบูรณ์แบบสุด
อืม องค์นี้ก็ หืม พลังงานดีมากพลังงานดีมาก
ๆอืม อืม
ใครที่นับถือพระศิวะนี้นะคะ กับพระแม่ต้องมีแล้วนะคะ
ถ้าเอาแบบว่าบูชาท่านเป็นคู่ไปเลย หนึ่งเหรียญได้
อืม
ได้ทั้งสองพระองค์ไปเลย
ดีนะคะ
ใช่
อือฮึ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าวันไหนอยากจะนำพระแม่ขึ้นก็ได้อยู่นะไม่ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ
ได้จริง คือมีคุณลูกค้าหลายๆท่านที่ที่บูชาแบบอย่างเงี้ย
คือหลายท่านเข้าใจว่าแบบ
แล้วเขาเข้าใจว่าไอ้นี่คือด้านหน้า
อ่า แล้วเข้าใจว่านี่คือด้านหน้า เห็นไหม
ใช่
ก็คือว่ามันก็ไม่ มัน คือมันได้อะมันสวยงามหมดอะมันก็คือสวยงามอะนะคะ
ได้หมด จริง อืม
อ่า บางวันอยากนำพระศิวะขึ้นก็อย่างนี้นะคะบางวันอยากนำพระแม่ขึ้นก็อย่างนี้อ่า
ใช่ อืม
นะคะ โอเค
เลี่ยมกันน้ำทุกองค์นะ
เรียบร้อยนะ ขออัญเชิญบารมีของ
จริง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ครูบาอาจารย์นะ ขอให้แผ่ออกมาแม่นยำราวกับตาเห็นค่ะ
เข้าพรรษานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง
ซีเจขออธิษฐานจิตเปิดไพ่คุณทั้งหมด ห้า ใบนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมาก
เป็นพลังงานโดยรวมนะ
เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณนะคะ
ใช่ครูบาอาจารย์ของคุณนะ
สิบไม้เท้าจ้า สิบไม้เท้า งานเยอะ
อืม
งานเยอะก็ต้องตามด้วยเงินเยอะ
เงินเยอะ
นะคะเตรียมซ้อมนะคะ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร ออกกำลังกายนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเข้าไว้นะคะเพราะว่าคุณกำลังจะได้เจอศึกใหญ่
ถูกต้อง
ศึกใหญ่ในที่นี้จะเป็นในเรื่องของการงานซะมากกว่านะคะ
เออจริง
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องแบบว่าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ใช่
ระวังพวกหลังแผ่นหลังอะไรอย่างเงี้ยจนถึงเอว
เออจริงใช่
บางทีบางคนนะช่วงเข้าพรรษาเนี่ย
นั่งสมาธิ
เออนั่งสมาธิก็ต้องหาที่นั่งที่ดีๆนะคะ
ถูกต้อง
เออ นะคะ แล้วก็ตั้งตัวตรงนะคะ เพราะว่าระวังในเรื่องของแผ่นหลังนิดนึงเอวเคล็ด
จริง ใช่พี่เอิญก็เป็นอยู่
เคล็ดยอก โอ้ นะคะ อ่า นะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ ในช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ แล้วสิ่งดีๆรับรองว่ากรูกันเข้ามาหาชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะคะใบแรกขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่
สิบไม้ สิบไม้คือการงานที่เยอะ งานที่เยอะขึ้น
ต้อง
มีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มี อ่า มี มี อ่า ได้ ได้รับออเดอร์มา ลูกค้าเข้ามาเยอะกว่าปกติ
อืม
อ่าปกติเงียบๆ
ใช่
เงียบๆแล้วนะ ก็จะมี อ่า เข้ามาละ เข้ามาละ เริ่มเข้ามาละนะคะเริ่ม
ถูกต้อง เริ่มทยอยตบเท้าเข้ามาหาคุณละ
ถูกต้อง ถูกต้องนะคะ เริ่มที่จะมีคนเข้ามาหาคุณมากมาย มากหน้าหลายตา หลายแบบ
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ โอเค ใบที่สองนะคะ คุณได้ไพ่สี่ถ้วย สี่ถ้วยก็อาจจะมีเรื่องแบบว่า เอยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มีอะไรที่แบบ จริงๆอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนที่ดวงดีอยู่แล้วนะ แต่บางทีอ่ะคุณยังไม่ค่อยพอใจในสิ่งที่คุณมี
ใช่ อ่ะ
หา
<laughs>
มีเรื่องแบบ แบบจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเลยอ่ะ แต่เราก็สามารถ แต่เราก็เอามาเป็นอารมณ์ได้เสมอๆอ่ะ อันเนี้ยปล่อยจิตปล่อยใจให้สบายๆนะคะ
เออนะ ใช
ยิ่ง่ช่วงเข้าพรรษานี้ ยิ่งทำ ยิ่งต้องทำจิตใจให้เป็นบุญ ให้ให้
ทำให้เบิกบาน
บุญก็คือ เออ เบิกบาน
ความสดใสเบิกบาน
อ่า นะคะ หาเวลาไปวัดไปวานะคะ หรือไม่ก็ปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ
ได้
ทำจิตใจให้ผ่องใสให้มากๆตักตวง
ใช่
ตักตวงช่วงเข้าพรรษานี้ให้มากที่สุดนะคะ เพื่ออะไร เพื่อจะได้ฝึกตน ฝึกตนไม่ให้เป็นคนคิดมาก
ต้อง
เป็นคนที่แบบว่ามีแต่ความเบิกบาน
อืม
นะ ให้เป็นนิสัยเลยนะคะ ลองดูช่วง ช่วงนี้ดูก่อนนะคะ ขัดเกลานิ เอ่อ ขัดเกลานิสัยที่ไม่ดีออกไป
ก็จริง
ลองดู สาม เดือนนี้ทำให้เต็มที่นะคะ ดูแล้ว ดู อ่า ดูแล้วทรงแล้วว่าจะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณอะนะคะ ส่วนใบที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ
โอ้โห นี่ไง
อืม ดวงดีดวงยอดดวงสุดยอดดวงยอดเยี่ยมดวงคุณนายอ่ะคนที่เป็นผู้หญิงได้ดวงคุณนายจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีเงินมีทรัพย์
ใช่ อืม
มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย
สุขสบายเลย
ได้รับการเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษเลย ผู้ชายคุณผู้ชายที่เลือกไพ่กองนี้ก็จะมีดวงนารีอุปถัมภ์อาจจะแบบว่าเข้ามาช่วยทำให้เรากระชุ่มกระชวยสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ
อืมอืมอืม อ่า
อาจจะมีการแลกเปลี่ยนทัศนคติกัน
อืม
นะคะที่แบบว่าที่ที่ดีขึ้นเรียกว่าอาจจะแบบหรือหรือบางทีอ่ะอาจจะมีให้ระวังในเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงนะคะขอเตือนอีกขอเตือนอีกรอบหนึ่งนะคะความเบื่อหน่ายความเซ็งนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆชีวิตของคุณอ่ะมัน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 ไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าเราอาจจะเก็บเล็กเก็บน้อยเอามาจนใส่เป็นอารมณ์อะไรประมาณนี้
อืม เออ ใช่ เออจริง ความคิดเนาะ
นะคะ อ่านะ ดวงดีนะดวงดีได้ไพ่นี้คือสุดยอดใช่นะมันบางทีมันติดอยู่แค่ตรงนี้แหละมีคนเข้ามามากหน้ามากหน้าหลายตาหลายอารมณ์หลายแบบหลายบุคลิกหลาย
มันมากเลย สามใบนี้มันมากเลย อืมอืม ก็จริง
character ซึ่งซึ่งจริงๆควรเอาอยู่หมดเลยนะเพราะว่าอะไร
ใช่
The Empress เป็นไพ่พระแม่เป็นไพ่แห่งความเมตตาเป็นไพ่แห่งความเป็นแม่ดังนั้นคุณจงปล่อยพลังงานบวกๆนี้ออกไปให้ทั่วเลยนะคะอืมแล้วก็ใบต่อมาใบที่สี่นะคะคุณได้ไพ่ราชินีดาบเรียกว่ามีความเข้มแข็งมีความมั่นคงอ่าเป็นอะไรที่แบบว่าเจออะไรก็ตามนะก็สามารถที่จะจัดการมันได้หมดเลยนะคะอ่าแล้วก็ใบต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายเจ็ดถ้วยค่ะ
ดาบโอ้ อืม
ตอนนี้นะคะตอนนี้นะคะ ซีเจมองเห็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
อืม
ค่อนข้างล้อมหน้าล้อมหลังคุณมากมายเลยนะแล้วก็ท่านเหมือนกับว่าการขอพรของคุณนะจะบังเกิดผลอย่างดีเยี่ยมเลยถ้าคุณเอาไอ้พวกโทสะทั้งหมดนี้ออกไป
ดี
พยายามพยายามหาอย่าอย่าทำให้ตัวเองอะซึงอย่าทำให้ตัวเองมีแต่ความแบบเบื่อหน่าย
อืม ใช่
นะทำให้ชีวิตมันสนุกสนานเบิกบานเข้าไว้นะคะแล้วแล้วก็แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าพอเราเบิกบานทีนึงอะนะเบิกบานทีนึงอะแผ่บุญออกไปให้ทั่วเอาความดีเอาเอาบุญนี้แหละแผ่ให้ทั่วแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับกลับคืนมานะมันจะมีแต่สิ่งที่ดีงาม
อืม ต้อง
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดงานได้งาน
ถูกต้อง
อย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้เข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อน สามารถทัก Inbox Page Facebook RuneStone มาได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
อาจจะมีเรื่องกวนใจคุณบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะก็ แต่คุณก็ดวงดวงนี้เข้มแข็งได้ ดวงนี้เอาเอาเอาตัวรอดจากวิกฤตสถานการณ์ต่างๆ
อืม
ที่ที่ไม่ดีต่างๆ ได้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ดวงนี้จะเป็นดวงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีมีเซนส์มีความแม่นอยู่ในตัวนะคะ
อืม
โอเค ซีเจและเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
เหรียญพระนารายณ์พระแม่ลักษมีเหรียญเก่าปีสี่เก้านะคะ
ปีสี่เก้านะคะ
อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่คีนะ
ค่ะ
สวยมาก
สวยมากนะคะ
พี่เอิญกะว่าจะเริ่มสารแล้วเก็บ เก็บทีละองค์
อ่าเริ่มเก็บแล้วใช่ไหม โอเค ได้เลย ทุกคนอย่าไปยอมแพ้ ขออัญเชิญบารมีของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำราวกับตาเห็นนะ
เข้าพรรษานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง
เดี๋ยวซีเจอธิษฐานจิต เปิดไพ่คุณทั้งหมดห้าใบนะคะ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ
ใช่
ตื่นเต้นอีกแล้วนะคะสำหรับกองนี้นะคะ
ใช่ เป็นพลังงานโดยรวมนะ
พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย ใบที่หนึ่งนะคะ ขึ้นไพ่อะไร ขึ้นไพ่สองถ้วยค่ะ ความรัก
โอ้โห
ความรัก ความรัก ความเมตตา การช่วยเหลือ การเกื้อกูล มีแต่ความสุข มีแต่ความสำราญ มีแต่คนที่เขาแบบว่าเขารักเราอะนะคะ
อืม ใช่
สิ่งต่างแล้วคุณอะมีความสุขมากๆเลยนะ
ถูกต้อง
คุณจะได้เจอคนที่ดีนะคะ คุณจะได้เคยเจอคนที่ถูกใจ Two of Cups เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามีแต่ความสวยงามอยู่แล้ว
อืม ใช่
นะคะ มีชีวิตที่แบบว่าสบายขึ้น มีความสุขมากยิ่งขึ้น
ต้อง
มีความเบิกบานใจมากยิ่งขึ้น ช่วงเข้าพรรษานี้เร่งปฏิบัตินะคะอ่าอยากให้อยากให้ปฏิบัติในช่วงนี้นะ ให้เยอะๆ
ใช่ใช่
มันเป็นการตักตวงบุญกุศลเนาะนะคะอ่า แล้วก็แล้วก็ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนเป็นช่วงหอมหวานมากๆเลยอะสำหรับชีวิตของคุณเนี่ยนะคะอะไรก็ดูจะดีไปหมดเลยนะ
อืม
แล้วก็ใบต่อมานะคะ
ใช่
คุณได้ไพ่ เจ็ดถ้วยค่ะเจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยนี้ก็เป็นถ้วยที่ดีเหมือนกันนะ เป็นถ้วยที่แบบว่าเขาเรียกว่ามีอะไรหลากหลายเข้ามามากมาย
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งตอนนี้โดยเฉพาะของคนที่โสดหรือคนที่หรือหรือคนที่กำลังตามหาคู่แท้คู่รัก จะเป็นช่วงที่แบบว่าโอ้โห เลือกแบบมีคนเข้ามาอะไรเงี้ยให้เราเลือกมากมายเราอาจจะมีคนที่ถูกใจอยู่
เยอะแยะ
แต่พยายามดูดูให้เยอะๆดูนะคะ ดูนิสัยใจคอของเขาให้มากๆ ดูในทุกๆด้าน
ใช่
แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณคิดจะจับงานอะไรก็ตามนะ มองว่างานงานนี้ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่สนุกอย่างนึง มีอะไรหลากหลายที่เราจะต้อง
อืม
ทำนะคะ อาจจะต้องเรียนรู้กันไปนะคะอ่ะแล้วก็ใบต่อมาใบที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ King of Cups นะคะโอ้โห
โอ้โห
ทำไมทำมีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าดวงของคุณนะคะในช่วงเข้าพรรษานี้จะเป็นดวงที่แบบได้รับความเมตตาความเอ็นดูอย่างมากมายจากทั้งเทพเบื้องบนนะคะจากเพื่อนจาก
เออ ใช่ อืม
จากคนที่มาพบเจอเราอะนะคะ
อืม
ดวงนี้เป็นดวงที่แบบว่าทำอะไรนะก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือตลอดตลอดเลย
อืม
นะคะผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตานะคะจะทำอะไรก็ตามก็ดูจะดีไปหมดเอาเรียกว่าจะดูดีไปหมดนะคะอ่าแล้วก็ใบต่อมานะคะคุณได้ไพ่อะไรได้ไพ่ราชินีถ้วย
ใช่ โอ้โฮ
กองนี้เปิดมาสี่ใบถ้วยอีกแล้วถ้วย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 ตลอดเลย
ใช่ เออ
นะคะถ้วยเนี้ยมันจะเป็นเป็นความแบบคือคือมันมันความสบายสบายเรียกว่าความสบายสบายนะคะมีความสุขมีความสำราญปฏิบัติปฏิบัติธรรมะปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆได้รับการดูแลได้รับใครๆก็คอย
ใช่
take care อ่าใครๆก็นึกถึงเรานะคะจะได้รับสิ่งที่ดีๆเสมออาจจะเป็นแก้วแหวนเงินทองหรืออะไรก็ตามนะคะเรียกว่าเรียกว่าไม่สบายอะไรก็มีมีดีขึ้นเขาเรียกว่าดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับนะคะได้เจอสิ่งที่ดีๆได้เจอโอสถที่ดีๆได้เจอเอ่อคนผู้ใหญ่อุปถัมภ์ได้เจอคนที่ดีๆนะคะอ่า
ค่ะ
happy นะคะโอ้โห
มาก
มากมากเรียกว่าเป็นถ้วยเลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับอะไรที่เป็นน้ำน้ำดีมากเลยเช่นการกรวดน้ำเอ่ยนะคะการไปวัดไปวามีโอกาสที่จะได้ไปวัดไปวาอะไรที่ติดริมน้ำนะ
อืม
อ่านะคะอ่าโอเคแล้วก็อาหารขนมนมเนยเพียบ
เพียบ
คือไม่ขาดสายเรียกว่าไม่ขาดสายนะคะแล้วก็ไปไปสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายท้ายสุดคุณได้ไพ่อะไรเหรียญจ้า
ใช่ โอ้โฮ
มีทั้งความสุขทางด้านจิตใจนะคะแล้วก็มีทั้งความสุขทางด้านกายด้วย
ใช่
มีเงินทองนะคะมีเงินทองมีคนถ้าใครติดหนี้ติดสินอะไรเราก็ตามเนี่ยก็ก็ก็จะก็มีโอกาสที่เราจะได้รับคืนน่ะมีการได้ชดใช้หนี้สินกันไปนะคะแล้วแล้วแล้วก็จะบอกเลยนะว่ากองนี้คุณน่ะโชคดีมากๆเลยนะ
มีเงินทองแน่นอน อา ถูกต้อง อืม อืม
เรียกว่าชีวิตช่วงนี้ของคุณตอนเข้าพรรษาเนี่ยแทบจะแทบจะไม่ต้องแทบจะเขาเรียกว่าอะไรนะมีวิกฤตที่ไหนมีวิกฤตที่นั่นก็มีโอกาสรอดหมดเลย
อืม อ๋อ
เออมันเหมือนกับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้หมดเลยอะ
เหมือน เออ ดีจังเลย
เออหยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นเรื่องที่ดีหมดเลยเป็นเงินเป็นทองนะอยู่แบบสบายๆถ้าบางคนแบบอยู่แบบแบบชีวิตเรียบๆนะก็เรียบๆที่แบบสบายก็มีเงินเงินเข้ามาหาให้เราได้จับจ่ายใช้สอย
ใช่ อืม ใช่ ใช่
นะคะอ่าอันนี้มันแบบ แฮปปี้แบบ
โอ้จริง
อืม คุณเตรียมฟอร์ม คุณอะรับความ ความสุขได้อย่างเดียวเลย กองนี้นะคะ
ใช่
อ่า อ่า ความทุกข์ต่างๆนะ มาลาย
อืม
ค่อยๆมาลาย เออ สมมุติว่ามีของแบบว่าของพังของนู่นของนี่อะไรดูแบบปวดเศียรเวียนเกล้า ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ
อืม อืม
มีคนเข้ามาให้ไอเดีย ไอเดียงานต่างๆด้วยนะ
ใช่
นะคะ โอเค กองนี้มีทั้ง มีทั้งเทพสององค์เลยอะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยอะ
ก็คู่กันพระนารายณ์พระแม่ลักษมี
อืม นะคะ มันเป็นคู่คู่ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก
อืม
คุณจะได้เจอรักที่แบบว่า รักที่ค้ำจุน รักที่ดี
ใช่
รักที่ดีจริงๆ นะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่สองนะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้เข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมก่อนสามารถทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
บุญอีกบุญหนึ่งนะคะ ปล่อยพวกสัตว์ก็ได้นะ พวกเต่าเอ้ย อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ปล่อยต้องดูดีๆด้วยนะ
ต้องดูดีๆในสถานที่ด้วยนะคะ
ดูสถานที่ ที่เหมาะสมกับเขานะ
ใช่ๆ อะไรที่เป็นน้ำอ่ะ เป็นบุญที่เป็นน้ำอ่ะนะคะ
ใช่ใช่
ถวายน้ำ ถวายน้ำแด่พระสงฆ์
อ๋อได้ นี่ถวายน้ำได้
ได้ อันนี้ดีมากเลยนะ
ดีดี
ติดไปเลย ติดไปเลย ติดหลังรถไปเลยนะคะ
ใช
เจ่อที่ไหนก็ ก็ถวาย ถวาย ถวายอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะ
ถวายได้ใช่
โอเค ซีเจ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
เหรียญพระพิฆเนศนะคะ ด้านหลังเป็นท้าวมหาพรหม เหรียญเก่าปีสองห้าสี่เจ็ด สี่สามเคนะคะ
อือหือ
อธิษฐานจิตปลุกเสกด้วยหลวงปู่หง
ค่ะนะคะ
สวยมาก
อือหือ
ตั้งแต่เลี่ยมมา
ใช่ <laughs> ขออัญเชิญบารมีของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
สวยมาก
ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำราวกับตาเห็นค่ะ
เข้าพรรษานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง
อ่าเข้าพรรษานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะเดี๋ยว
อืม
ซี เจ อธิษฐานจิตเปิดไพ่คุณทั้งหมด ห้าใบนะคะ
ใช่
ห้าใบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
เป็นพลังงานโดยรวมนะ
อ่า พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ขึ้นไพ่อะไร ขึ้นไพ่ The Moon The Moon ขึ้นมา
โอ้โห
The Moon ขึ้นมานะคะ เขาเรียกว่าจะมีแบบ เขาเรียกว่าเหมือน เหมือน Six Sense Six Sense ค่อนข้างแรงเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ The Moon ใบแรกเรียกว่าจะทำอะไรก็ได้ดีนะ มักจะมีแบบว่าเรียกว่าอะไรนะ เวลากลางค่ำกลางคืน นั่งสมาธิก็ได้สมาธิเป็นพิเศษอยู่นะ
อืม ใช่
นะคะ แล้วก็ใบต่อมานะคะ ใบต่อมาใบที่สองนะคะ ขึ้นไพ่อะไร ไพ่ Justice
อืม
อ่ะ มีเรื่องกังวลใจอะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมอะไรประมาณนั้นนะคะ
ใช่
อ่า เจอคนเบียดเบียนอะไรก็ตามนะ แต่สุดท้ายท้ายสุดอะเขาก็ต้องคืนคุณ นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะทำจิตใจให้เบิกบานคุณก็จะคุณก็จะเจอสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ
อืม
อันนี้นะแล้วก็ใบต่อมาใบที่สามนะคะคุณได้ไพ่อะไรได้ไพ่สิบดาบอ่ะไพ่สิบดาบ หนักค่อนข้างหนักอยู่นะเออเขาเรียกว่าอะไรนะบางอย่างที่ที่ที่คุณที่คุณกำลังกำลังเผชิญอยู่อ่ะ
อืม
มันดูจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างหนักอยู่นะบางคนก็ต้องซ่อมแซมนู่นนั่นนี่สิ่งที่หวังไว้ก็ผิดหวังแล้วผิดหวังอีกแต่โชคดีตรงไหนรู้ไหมโชคดีตรงที่ว่าคุณยังมีสติปัญญาคุณรู้จักการวางวางแผนคุณรู้จักการปล่อยวางมันเลยทำให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยไม่ได้ไปกระทบอะไรคุณมากมายนัก
ใช่ ต้อง อืม
นะคะอ่าแล้วก็ให้ระวังอีกเรื่องหนึ่งนะคะแผ่นหลังเอ่อพวกแผ่นหลังเจ็บหลังเจ็บนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยให้ระวังนิดหนึ่งนะคะพยายามพักผ่อนในพักผ่อนให้เยอะๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะคะกลางค่ำกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่นะคะโอเคแล้วก็พยายามใช้ความคิดให้น้อยๆนิดนึงนะแล้วก็จิตใจให้เบิกบานให้มากๆนะคะโอเคช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่าบางทีบางบางคนเนาะมันเป็นในเรื่องของการแบบว่าวิบากกรรม
ใช่ อืม ใช่
นะคะอ่าแล้วก็ก็ต้องหมั่นไปหมั่นหมั่นหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้เยอะๆนะคะเพื่อเพราะบุญเนี่ยก็สามารถปัดเป่าพัดพาเอาสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้หรือว่าคือคือ
ได้
ซี เจ มักจะชอบคิดอย่างนี้เสมอนะคะบุไม่มีใครอะหนีกรรมได้
ถูกต้อง
ทุกคนต้องชดใช้อยู่แล้วเพราะว่ากรรมคืออะไรกรรมมันก็มันมันก็เกิดจากสิ่งที่เรากระทำอะ
ใช่
วันหนึ่งมันก็ต้องกลับมาอย่างยกตัวอย่างเช่นเราเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าไม่ค่อยพักผ่อนใช่ไหม
อืม
นอนน้อยคิดมากกรรมที่ได้ตอบกลับมาก็คือร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะป่วยง่ายอย่างเงี้ยนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเราทำเราทำใหม่ทำกรรมใหม่ขึ้นมาก็คือดูแลสุขภาพออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะทำจิตใจให้เบิกบานนะคะนำสมาธินะคะเอ่อแล้วก็แล้วก็คิดอะไรแต่เฉพาะแต่เรื่องบวกๆนะคะถ้ามีพลังงานเศร้าอะไรก็ปัดก็พยายาม
ใช่ ใช่
แบบว่า เอ่ออย่าไปโฟกัสมันมากนะสิ่งที่ได้รับตอบกลับมาก็คือ ความสุขความสำราญปล่อยวางได้ง่ายๆแล้วความทุกข์ต่างๆที่มันเคยเจอมาทั้งหมดเนี่ยมันก็กลายเป็นเป็นแบบเหมือนเป็นเกราะป้องกันเราอะเวลาที่เราเจอเจออีกครั้งหนึ่งอะเราก็จะทนมันได้มากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะโอเคแล้วก็ใบที่สี่นะคะคุณได้ไพ่อะไรไพ่ Tower
อืม
กองนี้กองนี้เตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อมเลยนะคะเตรียมพร้อมเลยที่จะได้พบเจอพบอะไรที่แบบว่าไม่ทันได้คาดคิด
อืม
หรือบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมอะไรก็ได้ใช่ไหมนะคะโอเคแล้วก็ใบสุดท้ายท้ายสุดนะคะได้ไพ่อย่างน้อย
ใช่
Ace of Pentacles มาค่ะ
อืม
ชีวิตของคุณนะคะ มา บางทีก็เกี่ยวกับอาชีพ บางคนก็ต้องเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยคนตาย
ใช่ ใช่
ใช่ไหม แต่ถ้า ถ้ามันเป็นแบบนั้นก็คือเงินเข้าเขาเข้ามามากมาย คุณเป็นที่พึ่งของคนที่เขาทุกข์
อ่า จริง
นะคะ อันนี้นะคะ ชีวิตของคุณต้องมักจะเจอกับความทุกข์เสมอ
อืม
ทุกข์อะไร ทุกข์ทั้งเรื่องของตัวเอง ทุกข์ทั้งคน
อืม
คนทุกข์เข้ามา ดังนั้น อ่ะ ขอ ขอพูดใน ใน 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 ในแง่ที่คุณจะต้องเฝ้าระวังนิดนึง รักษาจิตประคองจิตให้ดี
อืม
นะคะ อย่ารับพลังงานลบๆจากผู้อื่น เพราะถ้าเกิดว่าดวงชะตาของคุณอ่ะ
ใช่
มันจะต้องเจอกับที่เป็นงานนะ ที่เป็นงานนะ คนทุกคนที่มีปัญหาอะไรต่างๆนะ แล้วเรารับรับรับหมด เราปล่อยไม่เป็น เราปล่อยวางไม่เป็นนะ เกิดอะไรขึ้น เราป่วยสิคะ ได้เงินมาก็เยอะก็จริง ได้เงินมาตลอดก็จริง แต่เราก็ป่วยก็ต้องไปหาหมอ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการปล่อยวาง เรารู้จักแบบว่าหาอะไรสนุกสนุกทำ เช่น
อืม
เอ่อ การไป เอ่อ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ
เออ
หาอาหารอร่อยๆกิน หาอาหารอะ อาหารที่แบบว่าเป็นพวกแบบเป็นอาหารสุขภาพอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ดูการ์ตูน ดูละคร ดูหนังที่มันสนุกสนุกด้วยนะ
ใช
นะคะ
่
คุณก็จะ คุณก็ ก็กลายเป็นว่าสิ่งนั้นพลังงานลบนั้นไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยอะนะคะ earn money อย่างเดียว เก็บเงิน เก็บทอง เก็บทรัพย์
ใช่
แล้วก็มีโอกาสที่อะไรอีกรู้ไหมในเข้าพรรษานี้ คุณมีโอกาสที่แบบว่าจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ยังไง
ไปซื้ออะไรที่มันเป็นสินทรัพย์อะ
อืม
เออ ปุ๊บปั๊บ แต่ผลตอบแทนออกมาดีเยี่ยมอะ
อืม
เช่นเสียเงินก็จริงนะ แต่เสียเงินไปทำอะไร ไปซื้อทอง
อืม
เออ อย่างเงี้ยนะคะ เสียเงินซื้ออะไร ซื้อบ้าน
อื
อ่า เสียเงินซื้ออะไร
ม
ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่ง อย่างเงี้ย เสียเงินซื้ออะไรซื้อสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเป็นสุขขึ้น
อืม
ก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ โอเค เราปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ทั้งหมดเลย
โอกาส
อ่า ซีเจมักจะคิดเสมอนะ เวลาอะไรเข้ามาปุ๊บ มันก็ดีนะ
ใช่
มันก็ทำให้เราเรียนรู้นะ แล้ว แล้ว แล้วเราก็เชื่อว่าบุญกุศลจะช่วยทำให้เราอะมีชี มี เอ่อ หลุด หลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้
ใช่
สร้างบุญเลยค่ะ
ถูกต้อง
นะคะสร้างบุญเลย แล้วก็ปรับเปลี่ยน mindset ให้เป็น mindset ที่ดี คิดบวก คิดดีเข้าไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่สามนะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้เข้ามารับชมรับฟังร่วมกันนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ ซีเจ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ